ด้านการพัฒนาด้านที่ 1 บริหารดีพัฒนาการอำเภอเวียงป่าเป้าแสดงเจตจำนงในการสร้างความโปร่งใสโดยการประกาศเจตนารมณ์การบริหารราชการด้วยความโปร่งใสเนื่องจากผู้บริหารขององค์กรมีความสำคัญต่อการสร้างความโปร่งใสขององค์กรมีหน้าที่กำกับทิศทางขององค์กรและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับนโยบายองค์กรต่อการสร้างความโปร่งใสและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันกำกับดูแลติดตาม ซึ่งเป็นการให้ความสำคัญและสนับสนุนงานด้านการเสริมสร้างความโปร่งใสในหน่วยงานโดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ภาวะผู้นำการนำธรรมาภิบาลการเป็นแบบอย่างผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติตนและการทำงานทั้งการครองตนครองคนครองงานและการสร้าง Growth Mindset ให้กับทีมงานโดยได้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานและได้นำค่านิยมองค์การของกรมการพัฒนาชุมชนมาปรับใช้ในการบริหารงานดังนี้ 1มีความมุ่งมั่นในการทำงานมีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนเพื่อขับเคลื่อนทีมงานให้มีความกระตือรือร้นในการทำงานปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม 2. มีการสื่อสารภายในทีมอย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพเป็นนักสื่อสารที่ดีวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์แจ้งเป้าหมายให้ทีมงานอย่างชัดเจน 3. มีการเอื้ออำนวยในการมอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพให้ความสำคัญกับทีมงาน 4. การเป็นผู้ฟังที่ดีผู้นำที่ดีต้องเป็นผู้ฟังที่ดีฟังอย่างตั้งใจเพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมงานและเข้าถึงประเด็นต่างๆได้มากขึ้น 5. ทำงานอย่างเป็นระบบทำให้ชัดเจนทำงานโดยยึดระเบียบของทางราชการเป็นที่ตั้งเพื่อช่วยให้ทีมงานทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ 6. การมีส่วนร่วมกับทีมงานการทำงานต้องมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหากับทีมงาน 7. เป็นเจ้าของงานและรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทีมงานได้กระทำร่วมกัน 8. กล้าหาญกล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำทั้งกล้าเผชิญกับปัญหา 9. รู้จักและเข้าใจทีมงานรู้จักจุดเด่นจุดด้อยของทีมงานเพื่อจะได้มอบหมายงานได้เหมาะสมเข้าใจชีวิตส่วนตัวของทีมงาน 10. การเป็นผู้นำต้องทำก่อนในการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานและการเป็นผู้ตามที่ดีด้วย อำเภอเวียงป่าเป้ามีการขับเคลื่อนกิจกรรมของอำเภอที่เป็นต้นแบบในหลายกิจกรรม 1 การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนโดยผ่านโครงการอิ่มบุญแก้จนเพื่อคนเวียงป่าเป้า 2 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าได้รับการคัดเลือกเป็นหน่วยงานคุณธรรมดีเด่นประจำปี 2567 3 นางสาวทัศนาพรจันดงพัฒนาการอำเภอเวียงป่าเป้าได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลคุณธรรมดีเด่นด้านกตัญญูประจำปี 2567 4 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดการจัดการความรู้ตามโครงการ 1 เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน 1 ครัวเรือนยากจน ด้านที่ 2 ด้านประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าส่งเสริมการทำงานของเครือข่ายพัฒนาชุมชนหลายเครือข่ายทั้งระดับตำบลและระดับอำเภอดังต่อไปนี้ 1. เครือข่ายกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปมีการประชุมไตรมาสละ 1 ครั้ง 2. เครือข่ายอาสาพัฒนาชุมชนมีการประชุมไตรมาสละ 1 ครั้งและร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ 3. เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีการประชุมปีละ 2 ครั้งและลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 4. เครือข่ายกองทุนกขคจ.มีการประชุมปีละ 2 ครั้ง 5. เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินมีการประชุมไตรมาสละ 1 ครั้ง 6. เครือข่ายองค์กรสตรีมีการประชุมไตรมาสละ 1 ครั้งหรือตามโอกาสที่สำคัญ 7. เครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนมีการประชุมไตรมาสละ 1 ครั้งและกิจกรรมเครือข่ายตามภารกิจเช่นกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล การประสานงานภายนอกภาคีเครือข่ายมีการประสานการทำงานของเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกเครือข่ายแบบเชิงบูรณาการร่วมกันโดยขับเคลื่อนการดำเนินให้เป็นไปตามแนวทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ด้านที่ 3 องค์กรคุณธรรมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าได้ดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของหน่วยงานภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย 5 ประการดังนี้ 1. ด้านพอเพียงเช่นโครงการ 1 เจ้าหน้าที่ 1 ครัวเรือนยากจน 2. ด้านวินัยเช่นโครงการออมวันละบาทสร้างสุขสร้างรอยยิ้มส่งเสริมวินัยออมกิจกรรม 5 ส.และการคัดแยกขยะภายในสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ 3. ด้านสุจริตเช่นกิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต สุจริตโปร่งใสพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายใสสะอาดงดรับงดให้ของกำนัลทุกชนิด การให้บริการด้วยความเท่าเทียมเต็มใจไม่เลือกปฏิบัติ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการผ่านเว็บไซต์และ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า 4. ด้านจิตอาสาเช่นโครงการ 1 เจ้าหน้าที่ 1 ครัวเรือนยากจนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตกิจกรรมการเยี่ยมเยือนให้กำลังใจตามโครงการ 1 พัฒนากร 1 ครัวเรือนยากจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานขัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเข้าวัดทำบุญและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ 5 ด้านกตัญญูเช่นกิจกรรมระลึกถึงผู้มีพระคุณเนื่องในวันสถาปนากรมการพัฒนาชุมชนและกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้บริหารเนื่องในวันสงกรานต์ กิจกรรมกตัญญูแผ่นดินรักดินน้ำ กิจกรรมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และกิจกรรมราชพิธีต่างๆ ด้านที่ 4 บริการดี One Stop Service สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าได้จัดการให้บริการแก่ประชาชนที่มาติดต่อบำรุงรักษาอุปกรณ์การทำงานให้พร้อมสำหรับการให้บริการประชาชนจัดห้องให้น่าอยู่มีหนังสือเอกสารและองค์ความรู้ต่างๆไว้บริการมีการกำหนดจัดกิจกรรม 5 ส โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่ทุกคนดำเนินกิจกรรม 5 ส ในทุกวันและดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day เป็นประจำทุกเดือน คลิกชุมชนและสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้ามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับภาคีการพัฒนาและได้ให้บริการการประชาสัมพันธ์การใช้งานคลิกชุมชนการใช้ประโยชน์จากการเข้าใช้งานคลิกชุมชนและการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยร่วมกับผู้นำหมู่บ้านผู้นำระดับตำบลรวมถึงในโอกาสต่างๆที่มีการลงพื้นที่หรือการได้รับเชิญเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในพื้นที่อำเภอเวียง ป่าเป้า ด้านที่ 5 ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้ามีการรายงานผลการประเมินตามเกณฑ์ 10 ข้อบวก 1 ข้อตามภารกิจสำคัญยอของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน 1 การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล 2 การสร้างความมั่นคงทางอาหาร 3 โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก 4 ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5 โครง 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ 6 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 7 คลิกชุมชน 8 การบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน 9 กองทุนชุมชน 10 บริษัทประชารัฐรักสามัคคี 11 องค์กรคุณธรรมผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด KPI การขับเคลื่อนตามตัวชี้วัดกรมการพัฒนาชุมชน ผลการดำเนินการการเบิกจ่ายงบประมาณตามที่ได้รับจัดสรรตามแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 100% ผลสำเร็จของการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมมีแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของหน่วยงานที่กำหนดภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย 5 ประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา กตัญญู ระดับความสำเร็จของการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดติดดาวก้าวสู่องค์กรคุณธรรมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าได้รับการคัดเลือกเป็นหน่วยงานคุณธรรมดีเด่นประจำปี 2567 นางสาวทัศนาพรจันดงพัฒนาการอำเภอเวียงป่าเป้าได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลคุณธรรมดีเด่นด้านกตัญญูประจำปี 2567 ด้านนวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้เช่นโครงการอิ่มบุญแก้จนเพื่อคนเวียงป่าเป้าโครงการต่อยอดอาชีพสตรีระดับหมู่บ้านโครงการปลูกผักสวนครัว 30 ชนิดเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าได้มีการขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนติดดาวและองค์กรคุณธรรมภายใต้โมเดล WPP Care เป็นแนวทางในการทำงานขับเคลื่อนเป็นกระบวนการ WPP และภารกิจงานพัฒนาชุมชน 10+1 โดยการพัฒนาองค์กร 5 ด้าน 1. บริหารดี 2. ประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วม 3. องค์กรคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู 4. บริการดีและ 5 ประชาชนมีคุณภาพเพื่อสร้างจิตสำนึกให้บุคลากรมีทัศนคติที่ดีมีความผูกพันต่อองค์กร สามารถเรียนรู้การปรับตัวเข้ากับองค์กร ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วม งานภาคีเครือข่าย ประชาชนและสภาพแวดล้อมในการทำงานได้รวมถึงสามารถสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชนได้ สรุปผลการดำเนินงานดังนี้ 1. บุคลากรสามารถนำความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด นำไปประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงานในหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ 2. สามารถดึงศักยภาพของตนเองมาใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ทำให้บุคลากรมีทัศนคติที่ดี มีความผูกพันต่อองค์กร สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับองค์กร ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ประชาชน สภาพแวดล้อมในการทำงานได้ รวมถึงสามารถทำงานเป็นทีมได้ 4. บุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร 5. เกิดการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาคี จากการขับเคลื่อนทำให้บุคลากรมีความผูกพันกับองค์กรมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรเพื่อนร่วมงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่เป็นอย่างดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีการประสานงานและประสบผลสำเร็จ มีความสุขในการทำงาน ซึ่งนำไปสู่การขับเคลื่อนในประเด็นการพัฒนาเสริมสร้างองค์กรเพื่อเพิ่มขีดสมรรถนะในการปฏิบัติงานภายใต้วิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียง Change for Good